นี่เห็นดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นไอน้ำพอลูบไปปุ๊บมันก็จะหายเปียก เป็นแบบนี้
สวัสดีค่ะ ก้อยจากก้อยการ์เด้นค่ะ คลิปนี้ก้อยจะมาแชร์วิธีการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า โรคเชื้อราใบหงิกใบเหลือง โรคพืชแบบยั่งยืนค่ะ ที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่พัฒนา และมีวิธีการด้านเกษตรออกมาอย่างยาวนานนะคะ และมีการวิวัฒนาการใหม่ๆ มีการอัปเดตทุกปีค่ะ ซึ่งก้อยก็จะนำเสนอในส่วนที่น่าสนใจให้กับคนไทย ให้กับพี่น้องเกษตรทุกท่านด้วยนะคะ วิธีการนี้นะคะจะเป็นวิธีการป้องกันแบบนักวิชาการของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากๆนะคะ พอนอกจากจะป้องกันพวกโรคต่างๆในดินแล้วนะคะ ยังเป็นการฆ่าเชื้อรา เป็นการฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อราในดิน ไข่แมลง ไข่เพลี้ย ในดินได้ดีอีกด้วยนะคะ โดยโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยนะคะ มันจะเกิดจากเชื้อราที่เจริญเติบโตเยอะเกินไปในดินค่ะ มันจะมีอยู่ 2-3 ชนิด และแต่ละชนิดก็จะมีผลเสียกับพืชด้วยกันนะคะ ประมาณ 2 แบบด้วยกัน ก็คือ 1 แบบความเสียหายใต้ดินค่ะ เช่นพวกรากหัว เมล็ด ฝักที่อยู่ใต้ดินจะเน่าแล้วก็เกิดการเป็นเชื้อรานะคะ 2 ความเสียหายบนดิน เช่น ยอด ใบ ผล ดอก จะหยิกแล้วก็เหลืองแล้วก็เน่าค่ะ ซึ่งการใช้พวกเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ ก็จะช่วยควบคุมเชื้อราเหล่านี้ได้ดีค่ะ แต่ถ้าจะเป็นการป้องกันในระยะยาว และแบบเป็นระบบแบบยั่งยืนนะคะ ก็ควรจะต้องใช้การอบฆ่าเชื้อดินด้วยนะคะ สำหรับวิธีการนี้นะคะ นักวิชาการของญี่ปุ่นก็ได้แนะนำมานะคะ จะเป็นวิธีการก็คือการอบร้อนชื้นด้วยแสงแดดแบบธรรมชาติค่ะ โดยการใช้ธรรมชาติบำบัด แก้ไขดูแลผักสวนครัวแบบยั่งยืนนะคะ ซึ่งนักวิชาการญี่ปุ่นก็จะแนะนำให้ทำวิธีการอบไอร้อนชื้นแบบนี้ทุกปีค่ะ เปรียบได้กับการฆ่าเชื้อโรคในดินหรือการพาสเจอไรส์ดินนะคะ เราจะใช้ดินในการปลูกผักแบบนี้ที่มีคุณภาพแล้วก็ปลูกผักแบบหมุนเวียนแบบยั่งยืนได้ดีค่ะ ซึ่งมีขั้นตอนในการทำดังนี้นะคะ ขั้นแรกก็คือการเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เราจะมีอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็จะมี 1 พลาสติกใส จะเป็นพลาสติกที่สามารถที่จะแสงแดดทะลุได้นะคะ โดยเป็นพลาสติกใสนะคะ กว้างประมาณ 1-2 เมตร หรือว่าขนาดเท่ากับแปลงของเรา แล้วก็ยาวประมาณ 5-6 เมตรค่ะ 2 ก็คือพวกหมุดเหล็กหรือว่าไม้ไผ่นะคะ เอามาใช้ในการทำเป็นหมุดนั่นเองค่ะ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ไม่ใช้ก็ได้ 3 อุปกรณ์ขุดดินต่างๆ เช่น เสียม จอบ พลั่ว แล้วก็คาดนะคะ ต่างๆที่เพื่อนๆมี 4 จะเป็นน้ำค่ะ น้ำจะใช้ประมาณ 6-10 ลิตรนะคะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีการทำเราก็จะทำการดินให้มีความร่วนซุยนะคะ ให้ลึกนิดนึงประมาณ 30-50 ถึง 1 เมตรนะคะ พยายามขุดให้ลึกเพื่อจะได้อบ แล้วก็ความร้อนจะได้กระจายเข้าไปลึกนั่นเองค่ะ แล้วก็ควรทำในวันที่แดดดีแจ่มใสนะคะ
เดี๋ยวขั้นแรกนะคะ เราจะต้องมาขุดดินพรวนดินให้ร่วนซุย ลึกสักประมาณ 30-50 เซนนะคะ หรือว่าเอาเท่าที่ไหวนะคะ ขุดให้ลึกสักหน่อยนึง จะได้เอาดินด้านล่างขึ้นมาไว้ด้านบนด้วยนะคะ เป็นการ ผสมดินแล้วก็ให้ดินมันร่วนซุย น้ำจะได้เข้าไปได้นะคะ จะได้ รดน้ำแล้วจะได้เปียกชุ่มทั่วๆค่ะ
หลังจากที่พรวนดินเสร็จแล้วก็เป็นขั้นที่2ค่ะ การทำแปลงโดยการยกร่องขึ้นมานะคะ ให้สูงประมาณ 5-20 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ
ก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ รดให้ชุ่มประมาณนึง ก็ใช้ไปทั้งหมด3ขวดน้ำนะคะ 1ขวดละ2ลิตรนะคะ ใช้ไป3ขวด เดี๋ยวเรามาปูพลาสติกกันค่ะ พลาสติกใสนะ เอาถุงพลาสติกเนี่ย เอาถุงพลาสติกแบบเนี้ย เอามาคลุมแปลงนะคะ คลุมเพื่อที่จะให้เขาอบนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคในดินค่ะ ถุงพลาสติกก็จะมีคุณสมบัติอันนี้ช่วยกักความร้อนนะคะ แล้วก็กักไอน้ำ
จากนั้นก็ขั้นที่3นะคะ ใช้พลาสติกที่เราเตรียมมาคลุมแปลงให้หมดเลยค่ะ พลาสติกก็จะเป็นพลาสติกใสที่แสงทะลุได้นะคะ แล้วก็ใช้หมุดการหมุดมุมทั้ง4มุมหรือ6มุมนะคะ หมุดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ลมพัด แล้วก็ พลาสติกจะเปิดนะคะ หมุดไว้ก็ดีค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ
หลังจากที่เราคลุมพลาสติกแบบนี้นะคะ ก็คลุมให้ได้ดินทั้งหมดทั้งแปลงค่ะ เพราะว่าความร้อนจะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะ ถ้าตรงไหนที่มันยังไม่โดนไม่อยู่ภายใต้พลาสติกค่ะ มันก็จะฆ่าเชื้อโรคไม่ได้นะคะ ก็จะคลุมแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาดินมากบข้างๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้มันเผยอไม่ให้มันโดนลมพัดนะคะ เอาดินกบริมทั้งหมดเลยค่ะ หรือถ้าใครที่มีตัวหมุด เป็นเหล็กนะคะ ก็ฝังไว้สี่มุมไว้ป้องกันลมพัดก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็ยังไม่ได้ฝังดินเลยนะ แต่ว่าเห็นไหมคะ ความอุ่นความร้อนมันทำให้มีฝ้าขึ้น มีไอน้ำขึ้นด้านในเห็นไหมคะ เพราะว่าข้างในมันเริ่มอุ่นนะคะ ความร้อนมันจะอบอยู่ในนั้นนะคะ อุณหภูมิมันสูงถึงประมาณ 60 ถึง 70 องศานะคะเพื่อนๆ มันก็เลยฆ่าเชื้อโรคที่ไม่ดีบางตัวออกไปได้นะคะ เป็นการเคลียร์ดินค่ะ เป็นขั้นสุดนะคะสำหรับแปลงที่มีเชื้อรา ก็จะต้องทำแบบนี้ทุกแปลงนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะติดเชื้อราทางดินทางราก รากเน่าโคนเน่านะคะเพื่อนๆ ปลูกอะไรก็ไม่ดีนะ โอเค เนี่ยค่ะเราก็จะใช้หมุดแบบนี้นะคะ ปักไว้ ถ้าใครที่ทำคนเดียวก็แนะนำให้ทำวันที่ไม่มีลมนะคะ ถ้าทำหลายคนก็ช่วยกันจับก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้ามีลมแล้วมันทำยากเหมือนกัน เอาเหล็กปักหมุดไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยทำอีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้มันก็จะไม่หนีไม่ขยับ เราก็จะทำง่ายนะคะ นี่ค่ะ พลาสติกนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่ร้านเกษตรนะ หรือว่าจะซื้อที่ร้านไดโซแบบนี้ค่ะ ร้าน100 เยนมีขายนะคะ บางร้าน โอเคเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะทำทั้งหมด4มุมนะ 2มุมนี้ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเอาดินกบค่ะ
4 ก็คือการใช้ดินรอบๆปิดขอบของพลาสติกทั้งหมดค่ะ เราจะขุดดินถมบริเวณขอบให้มิดนะคะ ไม่ให้เห็นพลาสติกตรงมุมตรงขอบได้เลยนะคะ แล้วก็เหยียบให้มุมนั้นแน่นไปกับดิน เพื่อป้องกันไม่ให้ลมพัดพลาสติกเปิดนั่นเองค่ะ
ก็เอาเท้าเหยียบลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ดินโกยค่ะ แบบนี้ นี่เห็นไหม เอาคลาดลากลงมา เดี๋ยวมันก็จะกบกันเองนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็เหยียบให้สุดเลยนะคะ ทำทั้งหมด4มุม4ด้านรอบทิศรอบด้านนะคะ โอเค เนี่ยค่ะเสร็จรู้มุมหนึ่ง เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> ร้อน อีกมุมหนึ่งนะคะ
5. ทิ้งตากแดดไว้ให้ใช้แดดจัดๆสัก 1-2 อาทิตย์นะคะ
ก้อยที่ก้อยคลุมไว้เป็นพลาสติกสีใสนะคะ แต่ว่ามันเป็นสีขาวขุ่นเพราะว่ามันเป็นไอน้ำนะคะ เนี่ยค่ะก็จะใช้ความร้อนอบจนกระทั่งเชื้อโรคในดินมันหายไปเนาะเนี่ยค่ะก็จะให้ดู นี่เห็นดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะมันเป็นไอน้ำพอลูบไปปุ๊บมันก็จะหายเปียก เป็นแบบนี้
6 เมื่อครบกำหนดประมาณ 1-2 อาทิตย์แล้วเราก็สามารถเอาพลาสติกออกแล้วก็จัดการขุดดินทำแปลงได้ปกติค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือขั้นตอนวิธีการทั้งหมดที่มาม๊าก้อยนำเสนอนะคะ วิธีการนี้จะช่วยป้องกันพวกเชื้อราเชื้อโรคแล้วก็พวกไข่ของแมลงนะคะ คือทำครั้งเดียวก็จะคุ้มมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนักวิชาการญี่ปุ่นก็จะแนะนำให้ทำปีละ1ครั้งนะคะ เป็นการ Big Cleaning ดินนะคะ เพื่อเตรียมปลูกผักในฤดูกาลหน้านะคะ วิธีการนี้จะช่วยทำให้ดินของเรามีคุณภาพดีไม่มีเชื้อโรคเชื้อรานะคะ มาก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบปลูกผักพวกผักต่างประเทศ หรือว่าผักหายาก ผักต่างๆที่เป็นของทั้งไทยของญี่ปุ่นหรือของต่างประเทศนะคะ ของยุโรปก็สามารถเข้าไปคุยได้ในกลุ่มของมาม๊าก้อยนะคะ เป็นกลุ่มฟรีค่ะกลุ่มเปิดใน Facebook นะคะ เดี๋ยวมาม๊าก้อยจะทิ้งลิงก์การสมัครเข้ากลุ่มให้นะคะ สมัครฟรีค่ะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปคุยกันได้นะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็สามารถที่จะโชว์หรือว่าถามปัญหาต่างๆที่เรามีนะคะ กับกลุ่มได้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้มาม๊าก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ